การดำเนินการนะครับของพนักงานสอบสวนในกรณีใด ที่ไม่ถือเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพนะครับของบุคคลในชีวิตและร่างกายนะครับ ปัจจุบันนะครับกฎหมายเนี่ยนะครับกฎหมายอาญาเนี่ยเขาจะให้ความคุ้มครองนะครับผู้ต้องหาหรือจำเลย หากมีการ มีกฎหมายใหม่ออกมาว่าโทษมันเป็นคุณแก่จำเลยสามารถย้อนหลังตัดสินได้นะจ๊ะ หากคดีนั้นมันเป็นโทษตัดสินไม่ได้จะเพิ่มโทษหนักกว่าเดิมไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นการลดโทษอะไรเงี้ยได้นะครับ ดูข้อหนึ่ง ว่าเป็นการละเมิดหรือเปล่าหนึ่งบังคับเจาะเลือดนะครับบังคับเจาะเลือดของผู้ต้องหาคดีการก่อการร้ายนะครับเพื่อนำตัวอย่างไปตรวจหา ดี เอ็น เอ อันนี้ละเมิดแน่นอนนะครับละเมิดแน่นอนนะครับเนื่องจากเป็น ผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาจะมีสิทธินะในชีวิตร่างกายนะครับเช่นปฏิเสธได้มีทนายแจ้งญาตินะครับได้หมดเลย ดูข้อสองบอกใช้ไฟฟ้าไหลจ้ะใช้ไฟฟ้าไหลผ่าน เออใช้ไฟฟ้าช็อตนั่นแหละตามร่างกาย เพื่อให้ผู้ต้องหาสารภาพโอ้โหนี่คือละเมิดเลยนะ ละเมิดสิทธิผู้ต้องหาเลยนะครับ ข้อสาม ใช้ปืนยิงผู้กระทำผิดที่ลักจักรยานและกำลังขี่หนีตำรวจ จนทำให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย ตำรวจก็เล่นใหญ่มากข้อเนี่ยผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรถ้ามันมีการยิงต่อสู้อ่ะค่อยยิงตอบโต้วิสามัญได้แต่เนี่ยใช้ปืนยิงผู้กระทำที่ลักจักรยานไปและขี่หนีตำรวจ เออมันก็เกินกว่าเหตุเป้านะครับข้อสี่บอก นำผู้ต้องหานะครับมากราบขอขมาผู้เสียหายต่อเจ้าเอ่อต่อต่อนักข่าวสื่อมวลชนนะครับโดยไม่ได้ขอความยินยอมจากผู้ต้องหาเลย เขาไม่ไปนะบางทีเขาจะเงียบเขาจะปฏิเสธเขาจะคุมหน้าคุมตาได้หมดฮะอันนี้ก็มีสิทธิ์เลยนะครับ คำตอบของข้อนี้เนาะก็คือต้องเป็นข้อห้าแล้วล่ะ